แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตขั้นตอนการทำสัญญาหลังจากการได้รับอนุมัติ การสมัครมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 จากแอป MyMo โดยธนาคารออมสินนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ด้วยกันทุกวันนะคะ มาดูขั้นตอนการทำสัญญาหลังจากได้รับการอนุมัติ การสมัครมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 นะคะ ไปที่ขั้นตอนที่ 1 นะคะ หลังคุณได้รับการอนุมัติสินเชื่อกรุณาทำสัญญาภายใน 7 วันนะคะ กดถัดไปเพื่อดำเนินการทำสัญญาจะต้องทำภายใน 7 วันนะคะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไข กดเครื่องหมายถูก ข้าพเจ้าอ่านและยอมรับเงื่อนไขของสัญญา และกดยอมรับ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ กรอกรหัสผ่าน MyMo เพื่อยืนยันสัญญาเงินกู้ ขั้นตอนที่ 4 กดยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ด้วย OTP นะคะ กดถัดไปเพื่อรับรหัส OTP ขั้นตอนที่ 5 กรอกรหัส OTP และกดถัดไป ขั้นตอนที่ 6 แสดงผลการสมัครสินเชื่อสำเร็จ กดเสร็จสิ้น โดยเงินกู้จะโอนเข้าบัญชีภายใน 3 วันนะคะ สุดท้ายนะคะ มาดูสถานะการขออนุมัติ สมัครมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 อยู่ในระหว่างธนาคารพิจารณาสินเชื่อ ธนาคารจะแจ้งผลผ่าน MyMo และ SMS ภายใน 3 วัน กรุณากลับมาที่เมนูนี้เพื่อดำเนินการต่อ ไม่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อเนื่องจากไม่ผ่านเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด หากมีข้อสงสัยให้ติดต่อ 1143 และได้รับการอนุมัติสินเชื่อ จากนั้นกดถัดไปเพื่อดำเนินการทำสัญญาจะต้องทำภายใน 7 วันนะคะ